สวัสดีครับเซียนมวยทุกท่านผมนัทหมอชิต เจอกันประจำวันอาทิตย์ช่อง 7 ช่องทำเงิน อาทิตย์ที่แล้วก็ ใครอยู่กลุ่มไลน์มวยไลน์เสียงไลน์สด สั่ง ชี้ตัวเล่นชัดเจน10 แสนนะ ผมลองทับเลย เป็นคู่ที่ได้เยอะที่สุดเลย วันนี้อย่าลืมเอาไว้นะเล่นผมไปแทงเว็บสโบ55 SBO 55เว็บการเงินดีมาตรฐานสูงสนับสนุนผมมาอย่างยาวนาน มีเว็บนี้นะผมไลฟ์สดให้ท่าน เป็นเว็บที่ ความเชื่อถือ 100% อ่ะหรือสนใจมวยไลน์เสียงไลฟ์สดไลน์พิมพ์ไลน์ข้อความเดือนละ200 บาทเท่านั้น add ID ไลน์มาที่ MANAT 1126โคตรคุ้มเลยนะครับสู้มวยหูได้ วันนี้จัดไปเลยคู่ที่ 1 แดงมัจจุราชประพงสว่างน้ำเงินขาวผ่องพอเพชรมณี เจ้ามัจจุราชนี่หายไปนานนะเป็นมวยบู๊ดุดัน บอดใหญ่ปลายแรง หายไปเพราะว่าโดนแล้วไม่ค่อยได้โดนแล้วมีสะดุ้ง สภาพร่างกาย ดูยังเป็นรอง หลักเหลี่ยมฝีมือนี่ไอคิวสมองมวยเจ้าขาวผ่องนะแต่ไอตัวนี้ก็โดนหนักไม่ค่อยได้เลยวันเมื่อเช้านี่มาลด 1.4 แหมกลายเป็นว่า พูดตรงๆคือผีเน่ากับลงผูนะไอคนหนึ่งหายไปนานไอคนหนึ่งก็ลดน้ำหนักเยอะโดนไม่ค่อยได้ แต่ส่วนตัวยังชอบหลักเหลี่ยมฝีมือจงเจ้าขาวผ่องนะถือว่าต่อยประจำสม่ำเสมอกว่า คาดว่าจะเอาตัวรอดได้ วันนี้คู่ที่ 2 ไทยสจเปียกอุทัยน้ำเงินชินราชชอโคยุฮะ เจ้าไทยนี่เป็นมวยสร้างของท่านสจเปียก หมัดล้วนๆต่อยไม่ล่วงไม่หล่นเนี่ยยืนตัวแข็งในแทงเข่า ไฟที่แล้วก็เอาตัวรอดมาได้เพราะหมัด หัวจิตหัวใจ 100% มีก๊อกสองด้วยยังมองว่าดีกว่าเจ้าชินราชชินราชสูงยาวเก้งก้าง โดนแล้วเหมือนสวนต้องลมเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรง แต่โดนแล้วมียุบอ่ะความเชื่อถือเจ้าไทยดีกว่า คู่ที่ 3 คุณพลน้อยสิทธิ์แก้วประพลน้ำเงินพฤหัสน้อยทีเอ็มมวยไทยคู่นี้เนี่ยแม่ เป็นอะไรแปลกๆเจ้าคุณพลน้อยเนี่ยต่อยกันมา2 ครั้งชนะพฤหัสน้อยทั้ง2 ครั้งไฟนี้เอามา ช่อง 7ดูแล้วน่าลองเจ้าพฤหัสน้อยซะจริงๆเลยจัดไปที่เจ้าพฤหัสน้อยครับ คู่เอกของรายการ แดงรณชัยตอนรามอินทราน้ำเงินเพชรสวรรค์สร้างมันจา วิเคราะห์ ข้อมูลลึกๆแล้ว มองว่า จะต่อหรือลองจะลองก็ลองจะต่อก็ต่อจัดไปที่เด็ดเจ้ารณชัยเจ้าเพชรเน็ต เขาเรียกว่าเก๋าเกมกระดูกการผ่านมวยดีแต่โดนไปปลายแล้วมียุบมีย่น เหมือนจัดให้เจ้ารณชัยเกิดนะ มองว่าเด็ดที่สุดในรายการวันนี้อย่าลืมอมวยนะเล่นผมไปแทงเว็บสโบ55โชคดีทุกท่านครับผมก็จะรวยท่านก็จะรวยสวัสดีครับ